อยากกินเพนกวิน อยากกินตัวเพนกวิน
<laughs> อยากกินตัวไหนหมุนกินนะครับอ่าเดี๋ยวแม่แม่จะหมุนให้ อ่ะอ่ะกินอ่ะ
กินแบบง่ายๆดูกินแบบง่ายๆ
อ่ะ อืบเราจะหายไปหนึ่งตัวแล้วครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ปุ้นจะมารีวิว ชิงช้าสวรรค์นะครับ
คุณชวนทำ ชวนชวนทำอะไรครับ
จนจำชิงช้าสวรรค์ แต่ว่ามันต้องให้เป็นนิ่มๆก่อนนะครับ เนี่ย ต้องมันต้องเป็นนิ่มๆแบบนี้ครับ นี่ แล้วเราอันดับแรกแล้วเราก็ใส่น้ำรอก่อน
น้ำหนึ่งช้อนพอพอ ใช้น้ำหนึ่งช้อน
ใช้น้ำหนึ่งช้อน
ใช่ เนี่ยได้ละอ่ะ นี่แค่นี้พอหนึ่งช้อน ถ้าใส่เยอะมันไม่เป็นเดี๋ยวแม่เทออกให้ก่อน เพราะว่าลองทำดูแล้วอ่ะมันถ้าใส่เกินหนึ่งช้อนอ่ะมันจะไม่เซ็ตตัวเท่าไหร่โอเคน้ำอุณหภูมิห้องเอาต่อไปแกะเลย
แกะไม่เป็นเลย แกะยังไงนะ
อ่ะ อ่ะออกมาซิมีอะไรมั่ง
นี่
มี นี่มีบล็อกบล็อกรูป
บล็อก
ตัวการ์ตูนนะครับ แล้วก็มี
ตัวต่อ
ตัวพับ ใช่ไหมตัวพับเป็นชิงช้าสวรรค์ นี่เราก็ต้องโตให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมปุ้น
ใช่
นี่นะครับ อันดับแรกทำอะไรกันเลย
แล้วก็สอง
เออมีรสอะไรรสอะไรบ้าง
ในรสส้มแล้วก็รสบลูเบอร์รี่
โอเค เราจะเททีละอันนะครับ
เอาวัน
อ่าปุนปุนอันดับแรกทำอะไรครับเท ดูแม่มีแม่ทำเป็นบล็อกไว้ให้ นี่นะคะเป็นไม้ลงบล็อกอ่ารสส้มเทเลย
เทสตรงนี้อันนี้
อ่ะอ่ะเทตรงไหน
ตอนนั้นเอาอันนี้เอาใส่ในมือ
อันไหนก็ได้เทเทตัวไหนก็ได้อ่ะ
อืม
เทหมดเลย อ้าว เราก็ต้องคนให้มันละลายนะครับ อ่ะ อ่าคน จับแก้วด้วย
เดี๋ยวปุ้นจะชิมให้เพื่อนๆดูก่อนนะ
โอ้ย ชิมดิ
นี่ อืม
เป็นไง
อร่อย
อร่อยอ่าเดี๋ยวเราก็จะตักใส่บล็อกนะเอาใส่ทีละอันเนาะไหน
แม่เป็นคนตักใส่เองนะ
เอา ทำไมให้แม่ตักอ่ะอ่ะปุ้นตักอ่ะ
แม่เดี๋ยว ปุ้นตัก ปุ้นตักปุ้นตักหมดเลยนะเดี๋ยวปุ้นเป็นคนตักเอง
เอออ่ะเดี๋ยวแม่จับแก้วให้อ่ะปุ้นตักอ่ะ โอ้ยเสื้อแขนเสื้อมันจะโดน ไอ้นั่นแล้วเนี่ย เออแม่ช่วยเทด้วย เออเออใจเย็นๆมันเซ็ตตัวเร็วนะถ้าหนึ่งช้อนน่ะ ถ้าใช้น้ำหนึ่งช้อน อ่าปูนเทลง โอเค อันนี้มันจะพอดีเป๊ะเลยเห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะรอมันเซ็ตตัวอ่าขณะรอน้ำส้มเซ็ตตัวอ่าทำบลูเบอร์รี่ต่อ ตักใส่ให้เต็มให้เต็มอันนี้
อื
อ่าหน้าเหมือนพี่หมีเลยอ่ะ
ม อื ม จิบ
นี่นะครับ อ่ะ
จิม
ปึ๊บเอาตัวต่อไป
อื
พี่กระต่าย
ม
หรือเปล่าก็ไม่รู้
พี่กระต่ายน่ารัก
เอาเท <laughs> เดี๋ยวมันจะแข็ง เทช้ามันจะแข็งได้ไหมรีบเทให้ดีกว่า เหมือนมันจะแข็งแล้วเนี่ย เพราะว่ามันจะเป็นอัตราส่วนพอดีเป๊ะเลย ปึ๊บ
อันนี้ที่เหรอ
เชื่อนี่นะครับ เราก็จะกดแป้นเข้าไปหน่อยนะ ขณะนี้เราก็จะเอาไปใส่ตู้เย็นก่อน เดี๋ยวแม่เอาใส่เองนะ เดี๋ยวเราเสร็จแล้ว เนี่ยขณะที่เราใส่ตู้เย็นเราจะมาทำนี่ชิงช้าสวรรค์
เช่น เนาะ
รอใส่ พาสัตว์ต่างๆ ไป อ่าปุ้น
ลองแกะ
ตอนอ่าปุ้นแกะ อันนี้เป็นฐานวงกลม นี่นี่นี่ตัวปุ้นปุ้นแกะ มันมีรอยปะใช่ไหม แกะง่ายมาก
ใช่
อ่าปุ้นปุ้นแกะออกมา นี่เขาก็จะมีเจาะรูนะเนี่ย เห็นไหม นี่นะครับ แล้วก็มี นี่ อันนี้เป็น เป็นตรง
อ่ะ
กังหันล้อหม
ไอุ
น
้
อันนี้นี่นี่ให้เปิดเปิดอันนี้ไว้ล็อกล็อกตัวการ์ตูนตรงที่เป็นชิงช้าหมุนนะครับ ตัวนี้นะ
อันนี้ก็ด้วย
นี่นี่พับอย่างนี้เลย
เพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยนะคะวันนี้คืออะไร
อันนี้อันนี้
ถ้าใครรู้จักคอมเมนต์ใต้ข้างล่างคลิปเลยนะครับ
อันนี้เป็นตัวที่เป็นแกนแกนกลางหมุนนี่เขาจะมีรอยปะแล้วก็เขาจะม้วน เห็นไหมเนี่ย เนี่ยแม่ม้วนไว้ เดี๋ยวแม่ม้วนให้ดูนะ อ่าปุ้นแกะปุ้นแกะ อ่าดูปุ้นแกะปุ้นแกะอะไร แกะตัวชิงช้า ใช่ไหมตัวฐานชิงช้าสวรรค์นะ
ใช่
เห็นไหมครับ จะเป็นรูปตัวการ์ตูนน่ารักมาก
จะขอไม่ได้
แม่ก็จะม้วนให้
ได้ได้ไม่ขาด
ฮะ
ไม่ขาด
มันไม่ขาด ไหน บอกคุณเพื่อนเซตตัวแล้วยัง
ลดตัวแล้ว
อ่า เซตตัวแล้ว แล้วก็ อันนี้แม่ทำไว้ นี่เราจะเป็นกังหันวางตรงนี้เลยนะ ตรงแป้นนี่ หมุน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  เอาหมุนยังไม่ได้ ต้องใส่ก่อน เดี๋ยวแกะ เดี๋ยวแกะอันนี้ก่อนนะ นี่นะครับ รูปมีน้อย ขยับมากันขยับมากัน อ่ะยกขึ้นมา
เดี๋ยวผมจะจับให้ดูนะเพื่อนๆ ซิดซิดซิด
อ่ะแกะ ปูนแกะไม่เป็น อ่ะปูนถือนี้ ถือแก้วไว้ก่อน นี่อันนี้รูปอะไรไม่รู้ นี่ อันนี้ต้องดันนะ ดันด้านล่าง
ห้ามดันข้างบน
นี่ อ่า ถือไว้ เนี่ยถ้าหนึ่งช้อนมันจะพอดีเลย มัน น้ำหนึ่งช้อนนะครับ อืม
เป็นหมดเลย
<laughs> ดูปูนเอาไว้ในนี้ ในแก้ว ตัวสุดท้าย
คือคือเจ้าหมี
คือ จุ้ง ไม่รู้รูปอะไร
หมีไง
อ่า เดี๋ยวจะประกอบนะ
ได้หลายสี
เขาบอกว่าให้เอาประกอบ ให้ประกอบใส่ อ๋อปูนเอาไปใส่นี่ก่อน ปุ๊บ จะเป็นชิงช้าสวรรค์ไหมเนี่ย อ่ะ
น่าจะเป็น
นี่ ให้อยู่นี่ตรงร่องนี้พอดีเลย
เดี๋ยวผมจะช่วยยาว
หนึ่ง สองเราจะสลับสีเอา
สอง สาม
สาม นะครับ สาม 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 แล้วเอามือดันด้านล่างไว้นะ
สี
สี่่ จะเป็นชิงขึ้นพาพาสัตว์ขึ้นชิงช้าสวรรค์
เจ็ด
ห้า
ห้า
นี่หกอัน สุดท้ายนะครับ อันที่
สี่
หก โอ้
โอ้โหเป็นพอด
อันนี้เป็น อย่าเพิ่ง
ี
อย่าเพิ่ง โอ้ย อย่าเพิ่งนะ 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 เราต้องดัน
ทุกคนชอบสี ทุกคนชอบลายอะไร คอมเมนต์ได้ที่ข้างบนเลยนะครับ
แล้วก็นี่นะครับ เราก็ต้องเอาอันนี้ดัน เอาดัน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  นี่ ให้เป็นอย่างนี้
เย้
อ๋อ หลุด นี่เขาต้องใช้บล็อกตัวนี้อีก ล็อก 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 นี่นะครับ นี่นะครับ จะใช้ตัวนี้ ล็อกนะครับ
ตัวนี้ด้วย
ใช่ อันนี้ต้อง เดี๋ยวได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องให้ความดูแลผู้ใหญ่
<laughs> ไม่ใช่ เด็กๆก็ทำได้ แต่ว่าตรงนี้ต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้ มัน มันยาก นี่นะ นี่นะ ฟืบ แล้วก็ล็อกตรงนี้นะครับ เราต้องจับสองมืออย่างนี้ไง มันถึงจะล็อกได้เนี่ย
ไปได้บอกด
เราก็จะใส่ใน
ี
นี่นะครับ ชิงช้าสวรรค์นะครับ
ลองหมุนดูนะ
อย่าเพิ่งหมุน อย่าเพิ่งหมุน เดี๋ยวมันหล่น
เดี๋ยวลองหมุนกันดูนะครับ
นี่นะครับ มัน
นี่
มันจะหมุนได้ไหมเดี๋ยวได้ขยับก่อนขยับก่อนแป๊บนึง จะหมุนได้ไหมเนี่ย มันติด มันติดนี่
หมุนได้
มันหมุนได้นิดหน่อยนะครับ มันหมุนได้เห็นไหม
เฮ้ยหมุนได้
หมุนได้ หมุนได้ แต่ต้องเบาๆ เพราะว่า
แต่ว่าหมุนไปทางไหนก็ได้นะ
อ่า เดี๋ยวเพิ่งชิมแบบชิงช้าสวรรค์เลยปุ้น นี่เดี๋ยวแม่จับให้ เดี๋ยวแม่จับให้ อ่ะ อ่ะหมุนที่หมุนได้เลย นี่หมุนหมุนแล้วหมุนแล้ว
มันอยากกินเพนกวิน
<laughs>
อยากกินตัวเพนกวิน
อยากกินตัวไหนหมุนกินนะครับ อ่าเดี๋ยวแม่แม่จะหมุนให้ อ่ะ อ่ะกินอ่ะ
กินแบบง่ายๆดูกินแบบง่ายๆ
อ่ะ อืบเราจะหายไปหนึ่งตัวแล้วครับ แล้วก็จะกินตัวอื่นก็หมุนหมุนหมุนติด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  อ่ะหมุนดิ อ่ะโอเค โอเค อ่ะ อ่ะกินตัวไหน
ขอตัวนี้
อุ้ยจะกินตัวไหนโอ้หล่นหล่นหล่น เอาอ่ะเอาเร็ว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 เราจะหลุดหมดแล้วชิงช้าเนี่ย อืม นี่นะครับ อุ้ย อ่ะ อ่ะแม่จับให้แม่จับให้ อ่ะหมุนหมุนกินเลย อืม โอ้กินแบบหมุนชิงช้าสวรรค์นะครับตอนนี้ อืม
อืม
เต็มปากเต็มคำเลย หมดแล้วนะครับ นี่อ่ะเราหมุนเล่นๆทีนี้ เหลือแล้วก็จะหมุนเล่นได้ ฟิว ฟิว หลุดด้วย โอเค กินเยลลี่ ดี ไอ วาย ชิงช้าสวรรค์ สำหรับคลิปนี้แค่นี้กัน ไปซื้อมาทำเองได้ที่เซเว่นใช่ไหมครับ
ถ่ายได้
อ๋อ ชอบรสไหนมากที่สุดครับ
ง่ายๆชอบสีแดง
ชอบสีแดงสำหรับ
หรือชอบเป็นลายเสือ
อ๋อ ชอบลายเสือ
เพราะมันน่ารักดี
อ๋อ โอเค สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ปูนปู๊นด้วยกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กินอันนี้
เอาละครับ กินน้ำที่เหลือ <laughs>